ถามเขาไม่ได้ถามเธอ
อ๋อ อืม
ไม่เล่นเนาะ <laughs> น่ากลัว โอเคนะคะ เป็นไงบ้างคะวันนี้แฟนคลับกำลังใจล้นหลามมากเลยค่ะคุณอัพ
ครับผมตื่นเต้นมากขอบคุณทุกคนที่แวะมาหากันนะครับผมแล้วก็ เอาจริงตื่นเต้นตื่นเต้นมากเพราะว่าหนึ่งเลยคือด้วย เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกด้วยฮะที่ที่ฉายบนโรงภาพยนตร์จริงๆก็ โหตื่นเต้นมากที่แบบว่าความพยายามทั้งหมด ความตั้งใจทั้งหมดนอกจากตัวเราเองแล้วตัวนักแสดงทุกคนเองแล้วรวมไปถึง ทีมงานทุกคนคือแบบว่า ตื่นเต้นมาก วันนี้จะได้ดูแล้วก็ขอฝากทุกคนด้วยครับอีกสองวันวันที่เก้ามีนาคมนะครับก็มาดูพร้อมกัน
พอ พอเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกแล้วก็เป็นภาพยนตร์แบบหนังผีด้วย เป็นไงบ้างคะมันเป็นแนวสยองขวัญเลย ความรู้สึกเราพอได้มาเล่นเรื่องนี้
ก็กลัวครับคือตอนแรกอะพี่ไม้ที่เรารู้ว่าเป็นพี่ไม้กำกับเนาะก็รู้ว่าแบบเออพี่ไม้ทำพี่นาคมาอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกก็แบบแม่หนังผี comedy แน่นอนสนุกแน่นอนตลกแน่นอนพออ่านบทปุ๊บอะ ไม่มี comedy เลยนะครับแต่ว่าดีใจมากเพราะว่าหนึ่งคือโอ้ location ถ่ายคือสวยมากแล้วก็ unseen มากๆถ้ามีใครใครมีโอกาสอยากให้ไปลองตามรอยดูแต่ไปช่วงกลางวันนะ <laughs> ก็ สนุกมากครับแล้วก็ เอาจริงๆก็ ดีใจดีใจดีใจมากๆตอนนี้
เราพอมันเป็นภาพยนตร์สยองขวัญเนี้ยพี่อัพทำการบ้านอะไรยังไงบ้างคะ
คือด้วยตัวละครแล้วตัวละครเต้เองแล้วอย่างเงี้ยครับก็ทำการบ้านค่อนข้างเยอะมากแล้วก็กว่าจะผ่านอะไรหลายๆอย่างมาคือแบบว่ามันมันหลาย process มากๆกว่าจะกลายเป็นตัวละครเต้คือใช้เวลาเวิร์กช็อปเยอะมากใช้เวลาไปศึกษาทำ research เยอะมากๆก็คือมันแบบ มันผ่านอะไรมาเยอะมากจริงๆครับคือวันแรกที่ cast เป็นเต้กับวันนี้ที่เป็นเต้ที่คนจะได้เห็นคือคนละคนกันเลยจริงๆก็ขอฝากตัวละครนี้ด้วยคือ ผ่านอะไรมาเยอะมากๆครับ
พี่อัพคิดว่ามีจุดไหนหรือว่าซีนไหนที่คิดว่าแฟนๆคือพลาดไม่ได้คือแบบกระพริบตาแล้วคือแบบ หลุดแน่นอน
อุ้ยยากมากเลย <laughs> คือแบบว่า ผมพูดไม่ได้จริงๆอ่ะมันพูดไม่ได้จริงๆขอขอโทษด้วยนะครับคือ พูดไม่ได้จริงๆเพราะว่าเพราะว่าอยากอยากให้ทุกคนได้ไปลองติดตามดูเองจริงๆครับผมเพราะว่ามันมีอะไรหลายอย่างมากๆในเรื่องเพราะว่าทุกตัวละครมีเส้นเรื่องของตัวเองมีปมของตัวเองด้วยเพราะว่าเรื่องนี้ผมผมรู้สึกว่า เส้นเรื่องทั้งหมดอ่ะมันกลมมากแล้วก็อยากให้ทุกคนได้เข้าไปดูติดตามกันเหมือนที่บอกไปบนเวทีเลยครับว่าอะไรที่คุณคิดว่าใช่อาจจะไม่ใช่เสมอไป
ให้คะแนนเลเวลความน่ากลัวหน่อยค่ะ
เอาจริงๆตอนถ่ายเราไม่ได้คิดว่ามันจะน่ากลัวขนาดนั้นเพราะว่าคนมันเยอะเราแบบอยู่ในกองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะแต่พอเห็น trailer ปุ๊บก็อ่ะ เราขี้กลัวบรรทุนอยู่แล้วเราให้สิบเลยแล้วกันครับ
อ่า อ่ะสุดท้ายให้พี่อัพฝากแฟนๆเชิญชวนแฟนมาชมภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อยค่ะ
ครับผมก็ขอฝากหุ่นพยนต์ด้วยนะครับวันที่เก้ามีนาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์แน่นอนครับบอกเลยว่า หลอนแน่นอนเนื้อเรื่องนี่คือทำให้ทุกคนได้ติดตามแล้วก็เดินทางตามตัวละครไปจริงๆครับผมแล้วก็ location เนี่ยอันนี้อันนี้ยังขอย้ำนะสวยมากอยากให้ทุกคนได้ไปได้ไปเห็นแล้วก็ดูในโรงภาพยนตร์ยังไงก็ได้อรรถรสกว่าทั้งภาพทั้งเสียงก็อยากชวนทุกคนไปดูกันในโรงภาพยนตร์ครับผมฝากด้วยนะครับ
แฟนๆอ่ะแฟนๆคนไหนที่มาดูแล้วเราเราจะไปตามแบบให้แฟนๆได้มาแบบแสดงความคิดเห็นอะไรกันยังไงได้บ้างคะ
ได้หมดเลยครับทุกช่องทางครับผม ครับผม
โอเค
ก็ขอฝากด้วยเพราะว่าทุกคนตั้งใจมากจริงๆครับผม
โอเคค่ะ โอเคครับ ภาพนิ่งก่อนนะคะ
ครับผม
พี่พี่ฟ้าพี่ฟ้าปล่อยปล่อยของหนูไม่ต้องไม่ต้องหยุด ภาพนิ่งนะคะ จากกล้องไหนยกมือค่ะ ฝั่งนู้นนะคะ ภาพนิ่งกล้องไหนยกมือเรียกหน่อยค่ะ ขอสื่อก่อนนะคะ